สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ กุมารทองค่ะ ซุ้มกุมารทองนะคะ ที่นี่เป็นวัดนะคะ อ่า มีมุมหนึ่งนะคะที่เป็นซุ้มกุมารทอง ที่นี่ที่ซุ้มกุมารทองนะคะ รับบริจาคของเด็กเล่นค่ะ รับบริจาคเพื่อส่งต่อให้น้องที่ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ แอดมินไปวัดไหนๆก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะ รู้สึกดีค่ะ อืม ที่ซุ้มนี้นะคะ ซุ้มกุมารทองเนี่ยรับบริจาคของเด็กเล่น ที่น้องๆเล่นแล้วไม่ไม่ไม่อยากเล่นแล้วเบื่อแล้ว แล้วก็เอามาเอามาบริจาคที่นี่ค่ะ แล้วก็ที่ซุ้มกุมารทองของวัดนี้ค่ะ ก็จะส่งต่อให้น้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซุ้มกุมารทองค่ะ วัดนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ วัดแสนสุขค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ กุมารทองค่ะ คลิปนี้นะคะต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ